วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูนม
แหม หมายถึงนมสดนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ เบลซื้อนมมาทั้งหมด ห้า ยี่ห้อนี้จากแมคโครแถวบ้านหมดเลย เราไปดูกันเลยนะคะว่าทั้งหมด ห้า ยี่ห้อมีอะไรบ้าง So Fresh ค่ะ Dutch Mill Meiji M Milk และน้องใหม่ล่าสุด Meji Ray ค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ Midnight Barista นะคะ ทุกคนก็คงอยากจะรู้แล้วนะคะว่านมทั้ง ห้า ยี่ห้อนี้ ตัวไหนจะ steam นมได้ดีที่สุด ตัวไหนจะรสชาติหวานสุด เค็มสุด หรือว่ามันสุด ตัวไหนจะผสมกาแฟแล้วอร่อยที่สุด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ
เรามาเริ่มกันที่การชิมนมสดเย็นๆก่อนเลยนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง เทใส่แก้วแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆเลยนะคะ วนไปวนมา สำหรับนมเย็นเบลก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแยกรสชาติง่ายมากๆเลยนะ เบลได้แยกไว้ทั้งหมด สาม จุด นั่นก็คือ body ความหวาน แล้วก็ความเค็ม เรามาเริ่มกันที่ body ของนมนะคะ เรียงจากนมที่มี body มากที่สุดได้ดังนี้ So Fresh M Milk Meiji Ray Dutch Mill Meiji มาต่อกันที่ความหวานนะคะ Meji Ray M Milk Meiji Dutch Mill So Fresh แล้วสุดท้ายความเค็มค่ะ Dutch Mill Meji Ray M Milk Meiji So Fresh ต่อไปเราก็จะมาดูกันต่อว่าเอานมไป steam แล้วเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่นมถูก steam แล้วรสชาติก็จะมีความหวานมากขึ้นทุกตัวเลย แต่ความหวานที่ได้ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับระดับความหวานของนมเย็นที่เราชิมกันในตอนแรกเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เบลก็ไม่ค่อยเข้าใจ คิดว่าน่าจะมีผลมาจากจำนวนแลคโตสที่มีในนมแต่ละยี่ห้อคงมีไม่เท่ากัน ตัวที่รู้สึกว่าหวานมากที่สุดหลังจากถูก steam กลับกลายเป็นตัวที่ตอนแรกหวานน้อยที่สุด นั่นก็คือ So Fresh ฉะนั้นเรื่องรสชาติหลังจากถูก steam จึงอยากให้ทุกคนได้ไปลองชิมกันเอง แต่ว่าจะเรียงลำดับให้ว่าอันไหนที่รู้สึกว่า steam แล้วฟองขึ้นดีสุดให้แทน อันดับแรกเลยคือ Meji Ray รู้สึกว่าคุมฟองได้ง่ายมากๆ อันดับสองขอยกให้ So Fresh อันดับสามเราว่า Meiji อันดับสี่ก็คือ M Milk ค่ะ และสุดท้าย Dutch Mill ที่เรารู้สึกว่าฟองมันไม่ค่อยขึ้นนะ สุดท้ายนี้เบลจะมาดูว่าถ้าเอานมทั้งห้าตัวมาผสมกับกาแฟคั่วกลางที่มีอยู่ที่บ้าน มันจะเป็นยังไงบ้าง กาแฟที่เบลใช้เป็นกาแฟไทยที่เขาคั่วมาเพื่อกดเอสเปรสโซ่โดยเฉพาะ อุปกรณ์ที่เบลใช้กดเอสเปรสโซ่ก็คือเจ้า Picopresso จากค่ายวาคาโก้นะคะ เราจะกดช็อตกาแฟโดยใช้กาแฟ สิบแปด กรัม กดให้ได้น้ำกาแฟ สามสิบห้า กรัม หลังจากนั้นก็จะคนช็อตกาแฟให้เข้ากัน แล้วแบ่งออกเป็น สองช็อตเท่าๆกัน จากนั้นเทนมเย็นลงไป สี่สิบ กรัม ต่อช็อตที่เราแบ่งออกมาแล้ว แล้วก็ชิมไปเรื่อยๆนะคะ ปรากฏว่า แอบรู้สึกว่ามันแยกยากมากๆเลยแหละ เลยขออธิบายง่ายๆว่าเบลรู้สึกว่าแต่ละตัวมีจุดเด่นอะไรบ้างดีกว่านะ สำหรับตัวที่รู้สึกว่ากลิ่นกาแฟออกมาชัดที่สุดก็คือเมจิเร สำหรับตัวที่รู้สึกว่ามีรสหวานที่สุดก็คือเอ็มมิล สำหรับตัวที่รู้สึกว่ามีความมันที่สุดก็คือโซเฟรช ส่วนตัวเมจิกับดัชมิลเป็นสองตัวที่เบลกินแล้วเฉยๆ เพราะมันออกแนวจางๆ แต่ส่วนตัวเราชอบมันๆมากกว่า ถ้าใครชอบแบบไม่เลี่ยนอาจจะถูกใจสองตัวนี้ก็ได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของเบลนะคะ
ก็ได้ดูกันไปแล้วนะคะ คือจริงๆเราไม่สามารถสรุปให้ได้ว่าตัวไหนดีที่สุด เพราะว่าแต่ละตัวก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป อยากให้เพื่อนๆไปลองชิมแล้วก็มาบอกเบลด้วยว่าชอบตัวไหนมากที่สุดนะ สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลย ติดตาม Midnight Barista สำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับกาแฟได้ใหม่ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย